เกษตรอินดี้สวัสดีจ้ามื้อนี้กสิพาพี่น้องมาเฮ็ดกับข้าวเด้อจ้า ก็เป็นปลาตะเพียนทอดกรอบ ตำน้ำพริกกะปิใส่เสื้อกลับด้านพี่น้อง <laughs> ตำพริกกะปิแล้วก็ผัดผักบุ้งไฟแดงจ้า อ่า ลองเบิ่งเด้อจ้าโอ้ย มันสิ คือบ่เด้อจ้า ตั้งบนหลังอันนี้พี่น้อง จ้า นี่คือปลาตะเพียนเฮาเด้อจ้านี่เด้อจ้า ตั้งกล้องผู้เดียวเด้อจ้าเลยต้องตั้งไว้สูงแนวนิดหน่อยปลาตะเพียนจ้า ใส่แป้งโกกินิดหน่อย ใส่เกลือพี่น้อง จ้า กะ อันนี้เด้อจ้าภาพ ตักชัดหรือบ่จ้า เดี๋ยวทาเบิ้งตอนสุกกับพี่น้องจ้าโตใหญ่จ้าอันนี้ สามโตโลจากไข่เต็มท้องเลยจ้าอ่า เดี๋ยวสิไปเบิ้งอ่าผักบุ้งจ้า ไอ้นี่เก็บผักบุ้งมาแต่บ่อหอยพี่น้องว่าสิเฮ็ดอ่า ผัดไฟแดงจ้าเดี๋ยวล้างผักก่อนเด้อจ้า นี่จ้ะ ผักบุ้งจ้ะ อ่าเก็บมาจากบ่อหอยสายพันธุ์เขานี่ สาวอินดี้ว่าน่าจะเป็นสายพันธุ์ที่เพิ่นเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวอ่ะพี่น้องจ้ะนี่เด้อจ้ะ เก็บมาจากข้างถนน หน้าอนามัยข้างทางหลวงจ้ะ เก็บอัน เงาเพิ่นมาปักเก็บรากเพิ่นมาปักชำจ้ะในในในบ่อหอยนะจ้ะ อ่าจ้าเดี๋ยวไปเลย นี่ก็ สิเตรียมไว้นี่สิตำน้ำพริกกะปิเด้อจ้าเดี๋ยว นี่ก่อนนะ จ้าเขาก็ใส่กระเทียมตามชอบเด้อจ้า บางคนก็ใส่พริกน้ำจ้ะกระเทียมพริกแต่ว่าสาวอินดี้สิใส่แค่กระเทียมจ้ะ อันนี้ก็น้ำมันหอยเด้อจ้า ใส่ตามชอบพี่น้อง ชูรสจ้า ตามหมักความนัวจ้ะ อันนี้ใส่พริกจักสองเม็ดเลย นี่ กระเทียมพริกนิดหน่อยแต่พริกนิดหน่อยจ้ะ แล้วก็เดี๋ยวสิเตรียม เครื่องทำน้ำพริกกะปิเด้อจ้านี่ อันนี้คือเครื่องผัดไฟแดงจ้ะพี่น้องน้ำมันหอยชูรส กระเทียมพริกแล้วเดี๋ยวตอนเขาผัดเขาก็ใส่เอ่อ ซีอิ๊วขาว บางคนก็เติมเค็มได้จักหน่อยกับน้ำปลาก็ได้จ้ะเดี๋ยวอันนี้ก็คือเป็นน้ำพริกกะปิเด้อจ้ะกระเทียมพริกบักนาวแล้วก็สิใส่บะเขือนิดหน่อยแล้วก็กะปิ ชูรสน้ำตาล ให้ได้เปรี้ยวหวานเค็มจ้ะพี่น้องเดี๋ยว จะให้เบิ่งด้วยจ้ะ กล้องชัดหรือเปล่าจ้ะพริกกระเทียมจ้ะ ใส่ น้ำพริกกะปิพริกกระเทียมแล้วก็ชูรสน้ำตาลใส่ไปเลยจ้ะมันจะตำง่ายจ้ะพี่น้องชูรส นัวตามมักเลยจ้ะ น้ำตาล น้ำตาล ครึ่งช้อนจ้ะครึ่งช้อน ครึ่งช้อนโต๊ะ จ้าสาวอินดี้สิใส่บักเขือไปผสมเด้อจ้ะเพื่อบ่ให้มันเผ็ดเกินนะจ๊ะ เขือเปราะมีรสหวาน บักนาวจ้ะพี่น้องเครื่องลูกใส่ไปก่อนถ้าบ่เปรี้ยวก็จังเพิ่มได้จ้ะ จ้า อันนี้ก็คือ ปลาทอดกรอบจ้ะพี่น้องเนี่ยมันจังบ่หย่อนแสงนะจ๊ะขออภัยที่อัน ทางคุณมันหย่อนแสงนิดหน่อยปลาทอดกรอบเสร็จแล้วจ้า กะปิใส่ตามชอบจ้า เวอ่าสาวอินดี้ใส่ ช้อนหนึ่ง ถ้ามันเค็มไปแล้วจ้ะเราสามารถเอ่อ เพิ่มน้ำร้อนน้ำอุ่นได้เลยจ้ะ ถ้าเค็มไป คนไปเราเพิ่มน้ำอุ่น เข้าไปเด้อจ้ะ โอ้หอมแห้งพี่น้องมัน เปรี้ยวหวานละเดี๋ยวชิมเบิ่งก่อนนะจ๊ะ อืม เปรี้ยวหวานแต่ว่า ยังบ่เปรี้ยวทางใดใส่ น้ำอีกนิดหน่อย โอ้ย มีส่วนที่เหลืออยู่จ้ะ เป็นคนมักรสจัด คือรสยำแต่พี่น้องเดี๋ยวสิใส่บักนาวไปอีกนิดหน่อย อืมเปรี้ยวแล้วหวานแล้วจ้ะ อ่าน้ำปลาอีกนิดนึงจ้ะพี่น้อง บ่แม่นว่าบ่เค็มดอกจ้ะแต่ว่าใส่ให้มันกลมกล่อม ให้มันไปตัดกับบักนาวมาจ้ะ อืมข้นๆไปนิดนึง ใครอยากให้แดงก็ใส่บักพริกแดงหลายๆหรือใส่บักพริกแดงมันบ่เผ็ดด้วยจ้ะพี่น้อง ก็มีอยู่แต่สีสีสันก็สีแดงๆนะจ๊ะ อ่าน้ำพริกกะปิจ้าพอได้บ่จ้านี่เด้อจ้า หอมจ้า ก็เดี๋ยวต่อไปก็สิเป็นการผัดไฟแดงเด้อจ้าพี่น้องจ้า นี่แหละจ้า เดี๋ยวเอาน้ำมันเกาออกนิดนึง น้ำมันเก่านี่สาวอินดี้ไปผสมข้าวต้มเด้อจ้ะ ต้มข้าวให้หมูจ้ะ น้ำมันทอดปลา น้ำมันพืชจ้า ผัดไฟแดงจ้า ง่ายๆจ้าพี่น้อง นิดหน่อยตามชอบจ้ะ ใส่หลายก็อมน้ำมันเลยจ้ะบ่ต้องหลาย เฮ็ด ไฟแห้งๆนะจักหน่อยแก๊สก็สิเบิดหน่อยละพี่น้อง แก๊สสิเบิดอีเด้ อ่า อันนี้คือ ที่เขาเตรียมไว้เด้อจ้า ชูรสน้ำมันหอยแล้วก็กระเทียมตำพริกจ้า อืม ล้างก่อนอ่ะเขาสิใส่กระเทียมด้วยพี่น้องกระเทียมพริกลงไปก่อนเด้อจ้านี่ กระเทียมพริก จ้า หอมแห้งจ้า อ๋อหอมดีแล้วจ้า อ๋อ เออสาวอินดี้ลืมอีกอย่างหนึ่งน้ำตาลเนี่ย สาวอินดี้มักใส่น้ำตาล จ้าผู้ผู้ใดบ่มักก็บ่เป็นหยังจ้ะเฮามักใส่น้ำตาลนำจ้ะ สูตรไฟแดงทั่วไปก็นี่แหละจ้า แม็กกี้จ้ะ ฝาเขียว บีบลงไป อันเฮาบ่มีเต้าเจี้ยวเด้ออ้อมีอยู่จ้ะพี่น้อง เต้าเจี้ยวมีซื้อไว้จนลืมเลยพี่น้องบ่ได้ใส่โอ้ นี่จ้ะ เอ่อ บ่ทันได้เปิดฮอดฝาจ้ะ เต้าเจี้ยวนิดหน่อยอย่าใส่หลายจ้ะมันเค็ม เต้าเจี้ยวประมาณครึ่งช้อนโต๊ะจ้ะ ค่ะ ใส่น้ำดื่มน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยจ้ะ บ่ให้กระทะไหม้จ้ะ น้ำตาลครึ่งหนึ่งช้อนชาจ้ะพี่น้อง กะเอาเลยจ้ะนี่หนึ่งช้อนชา บ่ต้องใส่หลายจ้ะ อันผัดไฟแดงแต่ว่าแกนเฮาสิเบิดเลย บ่แห้งปานใดเลยพี่น้อง จริงๆเขาต้องไฟแห้งๆจากคนสองสามทีแล้วขึ้นเลยสิพี่น้อง ถ้าบ่เป็นหยังจ้ะ มีผู้บุกรุก เพราะอะไรล่ะอัน จ้า อ่าเดี๋ยวให้มาเบิ่งทั้งพี่พี่น้องอ่า เพื่อนสิได้บ่ย้อนแสงจ้ะ มาแล้วจ้า อันนี้คือผัดไฟแดงเด้อจ้าพี่น้องกะ จังใดกะไปกินข้าวนำกันเด้อจ้า นี่ น้ำพริกกะปิปลากรอบแล้วผัดไฟแดงมื้อนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ